การท่องเที่ยวที่เติบโตช่วยขับเคลื่อนเศรษฐกิจสัตว์เลี้ยงได้หลายด้าน นักท่องเที่ยวหลายคนชอบเดินทางพร้อมสัตว์เลี้ยงแสนรัก โรงแรมในเมืองซูโจว มณฑลเจียงซู ให้บริการห้องพักที่เป็นมิตรกับสัตว์เลี้ยง ห้องพักทั้ง เก้า ห้องถูกจองเต็มหมดทุกวัน
出游的话，其实首选的话会考虑一些宠物友好酒店。
เจ้าของสัตว์เลี้ยงบอกว่าเวลาท่องเที่ยวจะชอบหาโรงแรมที่เป็นมิตรกับสัตว์เลี้ยง เครื่องให้อาหารสัตว์เลี้ยงอัจฉริยะ น้ำพุ กระบะทรายสำหรับแมวขายดีอย่างมาก เพราะตอบโจทย์เมื่อเจ้าของไม่อยู่บ้าน แล้วต้องปล่อยให้สัตว์เลี้ยงอยู่ลำพัง
喂食器、自动猫砂盆、自动
บริษัทผู้พัฒนาสินค้า เอไอ
喂食。
ในเมืองเซินเจิ้น มณฑลกวางตุ้ง พัฒนากล้องที่สามารถจดจำการเคลื่อนไหวของสัตว์เลี้ยง มีฟังก์ชันช่วยให้ผู้ใช้สามารถถ่ายภาพสัตว์เลี้ยงจากระยะไกล และโพสต์ภาพในโลกโซเชียลได้ เพียงหนึ่งปีกล้องรุ่นนี้มียอดขายกว่า เจ็ด ล้านหยวน หรือประมาณ สามสิบห้า ล้านบาท
去旅游，
หัวหน้าบริษัทผู้พัฒนาสินค้าไฮเทคกล่าวว่า
宠物在家可能没人照顾，这个时候。
的产新品呢，已经是处在一个比较。
บริษัทพัฒนานวัตกรรมที่รองรับไลฟ์สไตล์คนรักสัตว์เลี้ยงอย่างต่อเนื่อง ทำให้บริษัทเติบโตอย่างรวดเร็ว รายงานเรื่องอุตสาหกรรมสัตว์เลี้ยงของจีน ปี สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบสี่ ระบุว่าตลาดการบริโภคสินค้าและบริการเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยง มีมูลค่ากว่า สองแสนเจ็ดหมื่น ล้านหยวน หรือประมาณ หนึ่งจุดห้า ล้านล้านบาท และในปี สองพันยี่สิบหก น่าจะมีมูลค่ากว่า สามแสนหกหมื่น ล้านหยวน หรือประมาณ หนึ่งจุดแปด ล้านล้านบาท